เวลาที่คุณขยันมากขึ้น ก็จะมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์ เวลาที่คุณร่ำรวยมากขึ้น ก็จะมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์ เวลาที่คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น ก็จะมีคนที่วิพากษ์วิจารณ์คุณ เวลาที่คุณถอยห่างจากใครสักคน หรือแม้แต่วงปาร์ตี้ ก็จะมีใครสักคนคิดว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ คุณเป็นคนที่ไม่ใส่ใจเป็นเพื่อน คุณไม่เข้าสังคม เวลาที่คุณเป็นตัวของคุณเอง และคนอื่นเขานินทา วิพากษ์วิจารณ์คุณ ใส่ไข่คุณ ปล่อยไปเถอะครับ เพราะนั่นเป็นบทบาทที่คนอื่นเขาอยากให้คุณเล่น ชีวิตนี้มันมีค่ามากเลยครับ ที่เราจะใช้ชีวิตในแบบที่เราพึงพอใจ ในแบบของเราเอง หลายครั้งครับที่เราใช้ชีวิตตามบทบาทที่คนอื่นเขาเขียนบทละครให้กับเรา สุดท้ายเราก็บั่นทอนจิตใจไม่สบายใจ รู้สึกด้อยค่า รู้สึกต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก็ตาม รู้สึกชีวิตนี้เป็นเสมือนกับหนูถีบจักร มันมีความสุขไหมครับ คำตอบก็คือไม่มีความสุขเลย จงเลิกเป็นคนที่คนอื่นเขาพอใจได้แล้ว ถ้าเราหลุดจากการใช้ชีวิตแบบถูกตัดสินจากคนอื่นมากขึ้น เราจะสุดยอดมากเลยครับในการมีชีวิตในแบบของตัวคุณเอง คุณไม่ต้องใช้ชีวิตตามใครก็ได้ คุณไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำแบบใครก็ได้ คุณแค่ใช้ชีวิตตามจิตวิญญาณที่คุณต้องการก็เพียงพอแล้ว เสียงในหัวคุณบอกว่าอย่างไร สัญชาตญาณคุณบอกว่าอย่างไร คุณก็ทำแบบนั้น นั่นแหละครับ การมีพลังงานบวกที่แท้จริง และสร้างแรงสั่นสะเทือนที่เปลี่ยนโลก เมื่อไรก็ตามครับ ที่คุณไม่เป็นตัวของคุณเอง คุณจะเป็นคนที่ต้องได้รับคำชื่นชมจากคนอื่น จึงรู้สึกเก่ง คุณเป็นคนที่อ่อนไหวมากเวลาที่คนอื่นเขานินทา ตัดพ้อหรือไม่ชอบคุณ และไม่เห็นด้วยกับคุณ หลายครั้งนะครับที่พลังงานบวกของคุณมันตกลงไป หลายครั้งนะครับที่ความเชื่อและความคิดของคุณที่เคยแน่วแน่ต่อ passion ความฝันของคุณมันลดลงไป หรือบางครั้งมันก็หายไปเลยก็มีครับ บางคนถึงกับเลิกลงมือทำ บางคนก็ทำน้อยลง บางคนขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง คำพูดที่เราพูดกับตัวเองมีผลมากจริงๆครับ ความรู้สึกที่เรารู้สึกกับตัวเองมีผลมากจริงๆครับ ความเชื่อที่เราเชื่อเกี่ยวกับตัวเองมีผลมากจริงๆ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าเรารับฟังคนอื่นมากจนเกินไป จนทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารับฟังมันหล่อหลอมด้วยผ่านการไม่พิจารณา บางครั้งครับเพื่อนบอกว่า A เราก็ A ด้วย เพื่อนบอกว่า B เราก็ B ด้วย จนเราเนี่ยไม่ได้กลั่นกรองนะครับว่าอะไรที่มันสนับสนุนเราหรือว่ามันหยุดยั้งเรา บางครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเราอาจจะเผลอเลือกรับฟังมัน มีส่วนร่วมกับมัน แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าหากตอนนี้คุณตัดสินใจที่จะมีความคิดเป็นแบบของตัวเอง จงเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกมันดีที่สุดแล้ว อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับความคิดของสิ่งที่คนยัดเยียดให้กับคุณ อย่าเปรียบเทียบตัวคุณกับใครก็ตาม ให้เปรียบเทียบตัวเองจากเมื่อวานก็เพียงพอแล้วครับ สิ่งสำคัญคือเราควรจะดึงสติกลับมาในการเป็นตัวเอง ชีวิตมันยาวนานมากพอที่คุณจะกลับกลายมาเป็นตัวของตัวเอง คุณรู้ไหมครับว่าการที่เราเป็นเนื้อแท้ของตัวเอง มันคืออิสรภาพที่แท้จริง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดดีหรือไม่ดี การกระทำที่ดีหรือไม่ดี เราต่างรับผิดชอบ เพราะว่าเราก็สุขในสิ่งที่เราทำ เราก็รักในสิ่งที่เราทำ เราเคารพตัวเอง เราเคารพจิตวิญญาณของตัวเอง เราให้ความสุขกับตัวเอง เราเป็นตัวของตัวเอง เราบอกรักตัวเอง และคุณก็รู้สึกมีความสุข มีคุณค่าในทุกการเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำได้หรือไม่ได้ คุณก็ยินดีและเรียนรู้ไปกับมัน นั่นแหละครับ มันแปลว่าคุณเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง หลายครั้งครับ เรามักจะให้คนอื่นกำหนดชะตาชีวิตเราโดยไม่รู้ตัว โดยการรับฟังมากจนเกินไป ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไม่ฟังใครนะครับ แต่คุณจะมีการกลั่นกรองบ้าง ว่าคนที่พูดเนี่ยสำเร็จหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้นำ แต่เราเนี่ยดันไปฟังความคิดของผู้ตาม เราอยากจะรวย แต่เราเนี่ยดันไปฟังความคิดของคนที่ยังไม่ร่ำรวยครับ มันทำให้เราเป๋เรื่องของความคิด มันทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อที่ผิดพลาดไปครับ อยากจะเก่งมากขึ้น อยากจะร่ำรวยแบบไหนก็ตาม ต้องฟังคนที่เขาเป็น role model ให้กับคุณครับ บางครั้งเราไปฟังคนที่งี่เง่าไม่มีผลลัพธ์ หรือคนที่ไม่ใช่ผู้นำ ไม่ใช่คนที่มีผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการ สุดท้ายแรงกระแทกนี้จากความเชื่อที่ผิด ก็ทำให้เราเติบโตในเส้นทางที่ผิดนะครับ เราไปเชื่อคนที่ไม่ควรจะเชื่อ เราไปทำตามคนที่ไม่ควรจะทำตาม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้คุณล้มเหลวหรืออาจจะผิดพลาดบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณก็แค่เรียนรู้จริงไหมครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อเราเสมอ เพื่อบอกเราว่าเราควรจะรอบคอบมากกว่านี้แค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วเห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็น role model หรือคนงี่เง่า หรือใครก็ตาม เราก็ยังคงต้องตัดสินใจในแบบตัวของเราเอง เราต้องมีความคิดในแบบตัวของเราเอง สิ่งสำคัญคุณจะต้องเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายครับในระหว่างการเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน หรือความรักอะไรก็ตาม จงจำไว้นะครับว่าไม่ว่าเราจะเจอบททดสอบอะไรก็ตาม ที่มันอาจจะโหดร้าย มีปัญหาหรือว่ายากมากขึ้น แต่สุดท้ายมันก็ไม่ทำให้คุณตายครับ สุดท้ายเราก็แค่ปรับตัว แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองกับปัญหานั้น เมื่อเราปรับเปลี่ยนมุมมองกับปัญหานั้น มองหาบทเรียนมากขึ้น เราก็จะเติบโตมากขึ้น จากตัวเราเอง เราคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกตัวเราเองครับ ไม่ใช่ใครเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยถึงบอกว่าให้เราเป็นตัวของเราเอง เลิกเป็นคนที่คนอื่นพอใจ เลิกเป็นคนที่รับฟังคนอื่นมากจนเกินไป จนไม่มีความคิดของตัวเอง เลิกฟังผิดคนครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างบทบาทในแบบที่เราอยากจะเป็นครับ เราอยากจะเป็นใคร เราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน เราออกแบบได้ครับ อย่าใช้ชีวิตด้วยการที่ให้คนอื่นเขาต้องมาพอใจกับเรา แบบนี้มันเหนื่อยเปล่านะครับ เพราะสุดท้ายเมื่อคุณเล่นบทบาทที่คนอื่นชอบ สุดท้ายคุณไม่เป็นตัวของคุณเอง คุณจะเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ อยากให้เวลาของคุณมีค่า ก็ต่อเมื่อคุณสร้างบทบาทในการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ของตัวคุณเองครับ และที่สำคัญเลิกเป็นคนที่ต้อง perfect ได้แล้วครับ เพราะการ perfect นี่อาจทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ เป็นที่รักและก็ดูเก่งสุดๆจริงไหมครับ mindset สำคัญคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด มันเพียงพอแล้วครับ และไม่ต้องไปอยู่บนคำตัดสินของใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แค่เปรียบเทียบตัวเองกับคนเมื่อวานก็เพียงพอแล้วนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้ฉันโฟกัสวันต่อวัน วันนี้ฉันโฟกัสวันต่อวัน มันเพียงพอแล้วครับ นั่นแหละครับคือความสุขในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง คนที่รู้สึกได้ถึงการรักตัวเองและคุณค่าของตัวเอง เขาจะรักษาพลังงานบวกอยู่เสมอ เขาจะรักษาในเรื่องของการคิดบวกอยู่เสมอ ยังคงยืนหยัดที่จะคิดบวก แม้โลกจะวุ่นวายก็ตามครับ เมื่อเรารักตัวเองมากขึ้น เราเคารพตัวเองมากขึ้น เราก็จะรับผิดชอบกับตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราชอบตัวเองในแบบไหน เราอยากให้ตัวเองเป็นแบบไหน รู้สึกแบบนั้นครับ กระทำแบบนั้น พูดแบบนั้น คิดแบบนั้น นั่นแหละครับ มันจะกลายเป็นความเชื่อใหม่ของเรา ในระหว่างทางที่คุณเดินทางสู่ความสำเร็จในชีวิต บางครั้งอาจจะอยู่จุดที่ต่ำสุด ปานกลาง หรือจุดที่สูงที่สุดครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตาม คุณก็ต้องก้าวข้ามผ่านมันให้ได้ สุดท้าย เวลาที่เราก้าวข้ามผ่านอะไรก็ตาม เราก็จะมีชีวิตใหม่ในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม เติบโตมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น ตื่นรู้มากขึ้นครับ สุดท้ายแล้วเราจะชอบตัวเองมากขึ้นในทุกเวอร์ชัน เมื่อเราเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเอง ที่จะรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเป็นตัวเอง คิดในแบบของตัวเอง สร้างในแบบของตัวเอง ความเคารพจะเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของคุณครับ แล้วเชื่อเถอะครับว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งคนที่เคารพตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกได้ครับ เมื่อเรากำลังเคารพตัวเอง เรากำลังใช้จิตและสัญชาตญาณนำทาง ไม่ได้ใช้สมองที่เปิดรับอะไรก็ตามจากใครมามั่วครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบ เอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบ เอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบเอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ